สวัสดีครับวันนี้นะฮะ จะมาวิเคราะห์ UVAN อีกรอบนะครับ หลังจากที่ได้วิเคราะห์ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะ ก็คือ UVAN ตัวนี้ก็คือปันผลจ่ายเงินปันผลแล้วนะฮะแต่ที่ผมบอกว่าหุ้นเนี่ย คิดว่ากำลังจะขึ้นนะฮะเพราะว่า ก็คือตั้งแต่ ปันผลจนระหว่างปันผลถึงจ่ายเงินปันผลเนี่ยธรรมดาว่าหุ้นต้องลงนะฮะ ทีนี้มาดูข้อมูลบ้างฮะที่จะทำให้สนับสนุนหุ้นตัวนี้ขึ้น อันนี้คือราคา ราคาปาล์มนะฮะสิบห้าวันล่าสุดนะฮะซึ่งจะเห็นว่า คือทำนิวไฮทุกวันอันนี้ในในส่วนของกราฟของ ราคารับซื้อน้ำมันปาล์มนะฮะ ก็คือผมเนี่ยเป็นชาวสวนนะฮะก็คือติดตามเรื่อง เรื่องน้ำมันอ่าตัวนี้เรื่องผลปาล์มนะราคารับซื้อขายผลปาล์มนะฮะเพราะว่าที่สวนก็มีปาล์มอยู่เหมือนกันนะครับ คือตอนนี้ทำนิวไฮทุกวันขึ้นสูงสุดทุกวันก็อยู่ประมาณเจ็ดบาทนะช่วง ก่อนหน้าเนี่ยประมาณสักปีสองปีที่แล้วเนี่ยปาล์มอยู่ที่ประมาณโลละสองบาทกว่านะตอนนี้ขึ้นไปเยอะมากทีนี้ผมก็เลยคิดว่า คือ UVAN เนี่ย เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับปาล์มน้ำมันนะฮะเขาปลูกอยู่ที่ภาคใต้ สามหมื่น กว่าไร่ สามหมื่นสองพัน ไร่ซึ่งก็เยอะมากนะครับ แล้วก็ ก็ถือว่า ราคาปาล์มตอนนี้กำลังดีซึ่งอาจจะส่งผลให้หุ้นขึ้นด้วยนะเพราะว่า รับกับที่เพิ่งจ่ายเงินปันผลไปนะฮะ นะก็นักลงทุนลองดูนะฮะคือหุ้นตัวนี้ไม่ได้แนะนำนะครับก่อนเล่นควรศึกษาก่อนนะฮะขอบคุณครับ